สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เดี๋ยวมานะ
อะไรอะไรเดี๋ยว จะไปไหน
ไปปราบหน่อย
ปราบใคร
แขกรับเชิญของเราค่ะราเม
มันทำไม
รีค่ะ
โอเคออกมาเลยทั้ง 12 ท่าน 12ราศี
12 ราศี
สวัสดีกันดีกว่าครับสวัสดีครับ
นี่เขาพูดจริงนะเขาเคยมารายการเราแล้วก็มาเจอพี่ป้องเขาบอกโอ้โหหล่อแบบเขาชอบมากสเปคเขาเลยแล้วพอเขาเห็นเอวของปอ
ได้ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
แล้วพอเขาเคยมาออกรายการเจอปออีกเจอปอบ้านปอบ้านไปโอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว ชอบทุกคน ผิดหวังเหรอ
ไม่วันนี้สองคน
พี่ป้องผิดหวังเหรอ
วันนี้สองคนแล้วยังมีอีกสองหนุ่มนี้ได้ไหมได้ไหม
ได้นะคะ
ไปเอาให้ครบเอาให้ครบ
ตอนนี้มีแฟนไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ตบปากเดี๋ยวนี้นะคะตบปากเดี๋ยวนี้นะคะ
ไม่
ทำไมคะ
ใช่หนุ่มชื่ออะไรอันโตอะไรอันโตอะไรอ่ะ
ฮะต้องอวดด้วยเหรอ
ใช่ป่ะชื่ออันโตเหรอ
เขาชื่ออันตอนค่ะ แหม
อ๋อชื่ออะไรนะอันตอน
อันชอนค่ะอันชอน
อันชอนอ๋อติช่ามันทำท่าไอ้เนี้ยที่มันนั่งแล้วมันขยับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คุณแบบสุดยอด
มันทำได้ไง
เอาหลังให้แบบอยู่นิ่งไว้แล้วทำแค่ตูดอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
มันทำได้ไงมัน
คนที่ สนใจที่สุดที่อยากลองทำตามที่สุดคือ
คือ
เชฟปอ
เชฟไม่ได้เหรอ
เพราะเดี๋ยวเส้นพลิกเห็นเลย
คุณพชก็ทำได้นะ
ไม่ได้
คุณพอทำแล้วยกขาขึ้นด้วยนะ
ทำไม่ได้ แค่นี้ก็เสียภาพพจน์พอแล้ว
เอ้าทำไมเราทำได้
โอ้โห
ย่อขาก่อน
มันใช่ไหมล่ะเด็กๆไปแม่ พี่มัมทำเลย
ไอ้เว็บเป็นง่ายจัง
โยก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 แต่ก็ยากอยู่นะพี่มัมเร็ว
พี่มัมเร็ว
นั่นแหละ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 
ได้แล้ว อุ้ยมาอยู่
เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ รุ่นใหม่ได้ไหม
เบส
แค่เนี้ยเฮ้ยได้แล้ว
ได้
ได้
เฮ้ย
เช็คดวงกันค่ะเปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้บ้างานหาเงินเก่ง
นี่ตอบว่าราศี
ราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
ตัวเองไปเลย
เพราะว่าทำงานหนักมากค่ะตอนนี้
เอาตั้งแต่ตอนคลอดน้องออกมาแล้วพักจริงๆเลยอ่ะกี่เดือน
พักจริงๆเดือนเดียว
พักเดือนเดียว
ไม่แล้วทำบริษัทด้วย
ใช่
ตอนนี้ทำบริษัททำค่ายเพลง
ทำค่ายเพลง
เป็นของตัวเองชื่อค่ายเพลงว่า
ค่าย Bibbidi Entertainment ค่ะ
บิบบิดี้
Bibbidi Bibbidi บูเหมือนแบบเป็นแบบ
เสกเหรอ
เสกทุกคนให้แบบได้ดังใจ
มีค่ายเป็นของตัวเองด้วย
มีข้าวเกรียบ Arise ของแบรนด์ New Feel Good มีขายเพชรค่ะ
ขายเพชรด้วย
ชาโตเดอะเจมส์
ก็ตอบตัวเองนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
คิมอนค่ะตอบว่า
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
คือคุยกับน้องอะน้องจริงๆน้องเห็นว่าเป็นทั้งผู้จัดเป็นทั้งนักแสดงถูกไหมแล้วก็ได้คุยกับน้องว่าจริงๆน้องอะทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุ14-15 แล้วนะ
ว้าว
คือยังเด็กๆอยู่ก็ยังคิดทำธุรกิจผมว่าหัวแบบเนี้ยต้องเป็นคนบ้างานแล้วล่ะเพราะว่า 14-15 นี่ผมยังนั่งเล่นกระโดดยงกระโดดยางอะไรอยู่เลยอ่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเซนอายุเท่าไหร่
26ครับ
26
เราเริ่มเป็นผู้จัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ประมาณ 20 ครับ20
ถือว่าเป็นผู้จัดที่เด็กมาก
ผู้จัดคืออะไรอะคะ
ผู้จัดก็คือห้องมันรกใช่ไหมเขาก็เดินเข้าไปแล้วก็จัด
ไม่ใช่ผู้กำกับใช่ไหมคะ
คนทำละคร
ไม่ใช่ ผู้จัดอะโปรดิวเซอร์ที่
เขาจัดละคร
เฮ้ยยู
ชอบเขาอีกเขาดูเก่งดูฉลาดชอบเขาใช่ไหม
โปรไฟล์ดีโปรไฟล์ดี
ใช่แล้วก็เห็นว่าอายุเท่านี้เนี่ยแล้วก็ทำอะไรเยอะแยะมากมายก็คิดว่าน่าจะเป็นคนบ้างานมากๆครับ
ค่ะ
อ้าวมาถึงผู้กำกับของแท้ตอนนี้
พี่พอดค่ะพี่พอดตอบว่าราศี
ราศีธนูทำไมต้องธนู
เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมันนี่งานเยอะมากพิธีกรตอนเช้าไปเป็นพิธีกรตอนเย็นกำกับหนังกำกับซีรีส์กำกับปู ตะกระบวยยันเรือรบคือเราเป็นคนชอบทำงานไงและยิ่งตอนนี้ช่วงเนี้ยเราถ่ายหนังสองเรื่องก็มีไวเป้งภาค2แล้วก็โคกะโหลกพอโคกะโหลกปิดปุ๊บเนี่ยเราฉายปุ๊บเรามีหอแต๋วแตกต่อเลยแล้วพอไอ้นี่เสร็จก็ต่อด้วยหลวงพี่แจ๊ดเลยก็เลยงานมันก็มีมาตลอดก็แล้วพิธีกรก็ทำอะไรก็นี่แหละก็น่าจะเป็นเราแหละเพราะว่านั่งมาหลายอาทิตย์แล้วไม่ได้สักที
มันต้องได้เราออก
นิ่งมานานแล้ว
มาดาม
นี่ในลักษณะพื้นดวงเนี่ยต้องคนนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราติดตามน้องมานานแล้วก็เห็นพัฒนาการเห็นงานน้องเข้ามาเยอะมากทำหลายอย่างมากจนทั้งมาถึงทุกวันนี้แล้วก็แสดงออกเก่งมากเต้นเก่งมาก
เอ๊ะ
นั่นคือราศี
ราศีกุม ถ้าเปิดมาปุ๊บเป็นเชฟป้อม ฮาเลยนะทำไมจะเป็น
น่าจะเป็นติชาเพราะว่า
ติชา
ชื่นชอบ ผลงานของน้องเขาเราดูผลงานของน้องเขาจับตามมาดูในทางโซเชียลในทีวีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ทำงานทุกอย่างประสบความสำเร็จบ้างาน คนแบบนี้ บ้าแต่ได้ดี
นี่ของเรา
ดีแต่ได้บ้า
ปออันนบค่ะ
ครับ
พี่ปอตอบว่า
ราศีธนูทำไมต้องธนู
ครับผมคือเมื่อกี้เลยที่เขาบอกเรื่องหนังเขาคือก่อนหน้าเนี้เขาเคยมานั่งสัมภาษณ์ในรายการแล้วปีนี้หนังเขาจะออกแล้วเดือนหน้านี้เองครับตุลานี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตุลาคมไวเป้ง
ธันวา
ไม่แล้วช่วงที่แบบกำลังหนังจะออกเนี่ยมันน่าจะต้องมีอะไรแบบที่ต้อง ดูเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไหนๆจะมีแบบเขาเรียกอะไรซีนที่มันต้องเพิ่มอีกเพราะว่าเขาชอบเพิ่มซีนกระทันหันอะไรเงี้ยเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวต้อง
มีอะไรมันก็ต้องนั่น
เซตฉากอีกก็คิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่พี่พชร์บ้างานแล้วก็พองานเยอะปั๊บช่วงนี้เดี๋ยว100 ล้านเกิน100 ล้านมาอีกแล้ว
พี่พูดตอบว่า
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
หัวอกคนเป็นแม่ เราเข้าใจเลยบางคนเนี่ยเวลามีลูกขึ้นมามันจะมีพลังมากขึ้นบางอย่างมันจะพักก็ได้แต่ว่ามันไม่พักดีกว่า นมก็ต้องปั๊มช่วงเบรกข้าวก็ต้องกินขนมก็ต้องเอามา present ขายเมื่อกี้นี้นี่ของพี่ทำเองเป็นเห็ดทัฟเฟิลนี่แล้วไหนเขาจะทำก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวคนชนใบนิว
ไม่อันนั้นเราเดี๋ยวแม่เราเนี่ย tie-in เก่ง
เราเข้าใจเพราะว่าเวลาคนเป็นแม่ลูกอันนี้ลูกหนึ่งแล้วเขามี plan จะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ภาระมากขึ้นชีวิตของแม่คนหนึ่งมันมีค่าค่านมค่าเทอมค่าประกันค่าโอ้โห ค่าหลายๆอย่างแล้วพอเราเป็นแม่อายุเรามากขึ้นดังนั้นเราต้องบ้างานบ้าเงินไว้ก่อนเพราะว่าเราจะได้เกษียณตัวเองได้เร็วขึ้น น่าจะเป็นแม่นิวไม่น่าพลาดข้อนี้เข้าใจ
เบสค่ะแล้วเบสตอบว่า
ราศีกุมทำไมต้องกุม
เขาเล่าให้หนูฟังหลังเวทีว่าเขาขายถ้วยอนามัย หนูก็ถามมันคืออะไรเป็นคืออะไรนะพี่สาว
เป็นถ้วยใส่ใน ค่ะ เหมือนผ้าอนามัย
ผมก็ความรู้ข้อมูลแน่นมากเลย
แล้วคือพี่สาวหนูเนี่ยคือทำงานมาเยอะมากไม่ว่าจะเดินแบบนี่นักแสดงก็เล่นดีๆคือเป็นไวรัลใน
สุด
TikTok
all the time
ออกรายการก็คือออกทุกช่อง
ดังสุดๆเลย
ดีไปหมดทุกอย่างหนูว่าเอ้ยเขาเป็นคนหาเงินเก่งแล้วเขาก็มาทำอะไรถ้วยอนามัยอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใน Instagram เนี่ยเขามาแหย่ช่องคลอด
จำลอง
อย่างงี้ผมตามเขา
เรานี่มัน
แล้วคือมี เขาคนเดียวที่ทำได้
มีเขาคนเดียว
ถ้าเป็นเบคคำสิงทำก็ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วเราคิดดิถ้าลีน่าทำอ่ะ
เขาเป็นคนที่ทำงานหนักมากถอดสายน้ำเกลือออกมาทำงานต่อ
ไม่ต้องไม่เขินนะหนูเขิน
คิ้ว
โซตาโซจมูกโซปาก
จะไม่รักคนคนนี้ได้ยังไง เราจะไม่มีวันยอมเสียเขาไปเด็ดขาด
ราศีที่ในช่วงนี้บ้างาน หาเงินเก่ง
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
ราศีใดในช่วงนี้บ้างานหาเงินเก่ง
ตอบว่า
ราศีกุมทำไมต้องกุม
เขาเล่าให้หนูฟังหลังเวทีว่าเขาขายถ้วยอนามัย
ในอินสตาแกรมเนี่ยเขามาแหย่ช่องคลอด
จำลอง
จำลองอย่างงี้ผมตามเขา
เรานี่มันถ้าลีน่าทำอ่ะ
ลองดูดิลองดูดิ
โอ้ย
ได้นะแต่มันเป็น
ครับครับทำพี่ป้อง
ลองทำกับพี่ป้องดิ
ทำพี่ป้อง อันนี้เขาเขินพี่ป้อง เอ้าเขาไม่ชอบเรา
เขินนะหนูเขินพี่ป้อง
ไหนลองดิไหนลองดิ
เฮ้ยหน้าแดงเลย
ช้าช้า
เหมือนจริงเลย
พอเลิก
หูแดงเลยอ่ะ
เขาเขินจริงแสดงว่าตอนเล่นกับปอเขาไม่ได้นึกว่าเล่นกับคนไง
ไม่นึกว่าเล่นกับคนที่รักนึกว่าเล่นกับคนที่เป็นเพื่อนกันแต่นี่เขารู้สึกว่าเขารักเขาชอบไง เขินไง
พี่ป้องค่ะแต่ว่า
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ก็ธุรกิจเขาเยอะแยะ2 ตอนที่แล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
และพักเที่ยงได้โอกาสลองชิมจริง
จริงจังนะ
ดีจริงอร่อยจริงแล้วก็คิดว่าขายดีแน่นอนแล้วไปชอบที่จะไปส่งต่างประเทศเนี่ยเอาเงินเข้าประเทศเราจะหา
อุ้ย
คิ้ว
โซตาโซจมูกโซปาก โซนมโซสะดือโซ
ขายให้แล้วขายให้แล้ว
โอเค
ดีมากครับแล้วก็
ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะ
ดีได้
ที่เชื่อแต่ว่าราศี
ราศีธนูทำไมต้องธนู
ต้องเป็นคนนี้เลยพี่พจน์อานนท์เพราะว่า หนูไปเป็นนางเอกเขา2 เรื่องแล้วเป็นเรื่องแรกในชีวิตที่หนูได้เป็นนางเอกร้อยล้านค่ะ เรื่อง หอแต๋วแตกที่เขาบอกว่าเป็นภาคสุดท้าย
อ๋อล่าสุด
คนนี้ตอนนี้คือมีภาคต่อไปแล้วนะ ยังผ่านไม่ถึงปีเลยนะคะ เอาจริงๆนะคือเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมาก และตอนทำกับเขาเนี่ยคือ ถอดสายน้ำเกลือออกมาทำงานต่อ
จริงป่ะ
ใช่อยู่
ไม่สบายเหรอ
ดื่นๆเลย
น้ำเกลือหรือฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์
เพราะฉะนั้นเขาเหมาะที่จะบ้างานแล้วก็รวยค่ะ
โอเค
ลีน่าค่ะแล้วลีน่าตอบว่า
ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
เพราะเมื่อกี้ฟังจากโปรเจกต์พี่ชมพู่อะเยอะมาก รู้สึกว่าแบบทำหลายธุรกิจ แล้วก็พี่ชมพู่ดูเป็นคนเหมือนแบบมีไอเดียตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็เขามี goal ที่ชัดเจนว่าแบบเขาจะทำเพื่อลูกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่พี่ชมพู่บ้างานแล้วก็รวยรวยรวยค่ะ
สาธุ
เซนจ้ะเซนตอบว่า
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
เพราะว่าผมตอนนี้ทำโปรเจกต์เยอะมาก ผมกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งที่ผลิตครับ แล้วก็คอนเสิร์ตผมทำด้วยครับ ผมมีทีม production ทำคอนเสิร์ตทำอีเวนต์เอง รวมถึงสินค้าเองก็เพิ่งผลิตและวางจำหน่าย ตอนนี้คือแบบเรา handle หลายโปรเจกต์รวมถึงมีไปช่วยเขาทำ consult business ต่างๆ อีกด้วย
โอ้โห เข้าใจแล้วมีแฟนไม่ได้นะ
ถ้ามีแฟนแบบพี่ไอซ์นี่ชอบ
อะไรนะ ได้เลย พี่ไอได้เลย
แล้วแบบติชาล่ะ
ติชานี่คือที่หนึ่งในดวงใจ
เพราะว่าเห็นเราโชว์เมื่อกี้เหรอ
เชฟอ่ะ เชฟป้อม
อะไรนะครับ เชฟป้อมนี่คือที่หนึ่งในรสชาติ
แสดงว่าอยู่ในครัว
แสดงว่าแซ่บเนาะ
คือมีสำนวนอะไรขนาดนี้เนี่ย
ผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ลิงไงครับ แต่อันเนี้ยผมพูดเรื่องจริงนะ ผมเป็นทำพิธีกรใหม่ๆ ผมก็ถามพี่ลิงว่าพี่ลิงครับพิธีกรที่ดีควรทำยังไง พี่ลิงก็บอกว่าเองจำไว้นะเองควรต้องทำแบบนี้ทำให้เขาสนุก มีตัดดราม่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือนี่เป็นอาจารย์คนแรกที่บอกผมกลเม็ดเคล็ดลับในการเป็นพิธีกรที่ถูกต้อง คืออาจารย์ลิง
เก่งอยู่แล้วอันนี้มันเก่งอยู่แล้วโอเคอ่ะนี่ก็ชอบเชฟป้อมมากที่สุดในโลกนะครับอะไรวะ
แล้วตอบตัวเองตอบตัวเองตอบตัวเอง
ตอบตัวเอง
แล้วเชฟป้อมตอบว่า
ราศีตุลทำไมต้องตุล
เองเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้โดยอายุอะไรแล้วยังนั่งทำงานอยู่เลยเนี่ย คือปีหนึ่งรายการเนี้ยเต็มและนี่ขึ้นรายการใหม่อีก มีขึ้นรายการใหม่ซึ่ง
เป็นหนี้เยอะเหรอฮะ
ก็เนี่ยเพื่อนก็บอกว่าตกลงเนี่ยทำงานเหมือนเป็นหนี้แต่ไม่เป็น เพราะว่าอายุแค่นี้เขาไม่ให้กู้แล้ว
ไหนจะต้องไปปั่นจักรยานอีกใช่ไหม
อันนั้นภารกิจสำคัญ
ก็คือเราก็ดูแลตัวเองดีแหละเอาจริงๆนี่ในห้องแต่งตัวนะไม่ได้นินทานะไม่ได้นินทาแต่พูดถึงเฉยๆว่าเชฟป้อมเนี่ยอายุ
แค่พูดถึงไม่ได้นินทา
62แล้ว
63หรือเปล่า
ปีนี้เนี่ย63แล้วค่ะ
จริงปะเนี่ย
กี่เดือน
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่แต่หน้าไม่ถึง
ใช่
จริงๆเชฟนะเหมือนประมาณว่าแตะ50เฉยๆ
จริง
ๆก็ต้องมีตัวช่วยละค่ะ เพราะว่าจริงๆ โดยถึงวัยแล้วมันก็มีไอ้ปัญหาผิวหน้ามาตามวัยอะแต่เนี่ยพกติดตัวเลย
นั่นแน่
ไทรลาจีน่า 12X ค่ะ
ครับผม
จริงๆอ่ะมันก็มีตามอายุหน้ามีร่องแก้มหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพวกนี้ตัวทำให้แก่ไทรลาจีน่าเข้ามาบอกอ่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์ไหมบอกโอ้ยจะช่วยเหรอเอามาให้ใช้ก่อนดีกว่าเพราะไม่กล้าพูดลองไปลองมาลองมา5 ปีแล้วค่ะ
โอ้
ตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ย 12X จะช่วยริ้วรอยต่างๆ ดูตื้นขึ้นจางลงภายใน 14 วัน อันนี้มีเอกสารรับรองนะคะ ไม่ได้พูดเอง
ครับ
ฉะนั้นต้องลองค่ะ เพราะถ้าเทียบราคากับคุณภาพแล้ว คุ้มเกินราคาจริง ๆ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ วันนี้มาศึก
มีโปรไหมมีโปรไหม
มีโปรเหรอ
แน่นอนที่สำคัญวันนี้วันเดียวนะ
ครับผม
จองก่อนจ่ายทีหลังด้วย โทรเลยค่ะ 1577 หรือ Line @Trylagina Brand ให้ไปเลย 5 นาทีไม่จำกัดสาย
นี่
จะได้เซรั่ม 2 กระปุกใหญ่ ฟรี 2 กระปุกพกพา และที่สำคัญค่ะ ฟรีไฮยา booster 5 ชิ้นเนี่ยราคารวมเนี่ย10,000 กว่าบาทจ่ายเพียง
ครับ
2,990 ใช้ได้นาน
ครับ
4 เดือนนานขนาดนั้นเพราะว่าตัวเซรั่มเข้มข้นมากตัวไฮยาตัวนี้นะ
ค่ะ
จริงๆ ใช้นิดเดียวใช้เป็นหยดเท่านั้นเอง จะช่วย boost ผิวให้ชุ่มชื้นมากๆในเวลาสั้นๆ
ครับ
รู้สึกได้เลยนะคะ ตัวไฮยาตัวเดียวเนี่ย 1,000 บาท แต่ถ้าโทรจองทันใน 5 นาทีนี้นะ รับไปเลยค่ะ ฟรีๆตัวนี้ส่งฟรี รูดบัตรได้จองไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่าย โทรเลยค่ะ 1577
ใช้จริงๆนะเชฟนะ
จริงยืนยันเลยถ้าไม่ได้แบบนี้นะ ไม่กล้าการันตีหรอกค่ะ
ค่ะ
เพราะคนถามจริงๆว่าใช้หรือเปล่า
โทรมาจองที่ไหนนะคะ
ครับผม
1577 หรือ Line @Trylagina Brand นะคะ ได้เซรั่ม 2 กระปุกใหญ่ 2 กระปุกพกพา ฟรีไฮยา 1 ตัว ทั้งหมดนี้10,000 กว่าบาทจ่ายเพียง 2,990 บาทค่ะ โดยเฉพาะโปรวันนี้นะคะ ต้องจองให้ทันเพราะว่ามีพี่คนเดียวที่ให้ได้เตือนเลยนะ
นี่
ไม่ต้องคิดจะไปรอรายการอื่น เพราะให้แค่ศึก 12 ราศีวันนี้วันเดียวเท่านั้น จองก่อนจ่ายทีหลังได้ค่ะ
ไปเฉลยกันค่ะอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้บ้างานหาเงินเก่งคือราศี
ราศี
ธนู ราศีพิจิกครับ
ราศีที่ในช่วงนี้บ้างาน หาเงินเก่งได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ ดาวอาทิตย์จรเข้าเรือนกัมมะจาก 17 สิงหาถึง 16 กันยา มันเป็นช่วงที่ดาวกัมมะโคจรเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงคุณที่เกิดในราศีพิจิกจะมั่นคงขยันแล้วดีจะมีกำลังในความขยันถ้าเกิดต้องออกจากงานเก่าอย่าไปซึมเศร้าถ้ามีปัญหาต้องให้ลดขั้นลดตำแหน่งไปหาสิ่งใหม่ดิวติดต่อประสานนู่นนี่นั่น มันจะได้สิ่งใหม่ๆคำว่าสิ่งใหม่มันดีครับแล้วคุณจะบ้างานและสุขใจ แล้วเงินทองก็ค่อยขยับดาวพุธจรเข้าเรือนกัมมะมีตำแหน่งเป็นทั้งราชาโชคทั้งมหาจักรอยู่ในเรือนกัมมะ นะครับถือได้ว่าเป็นจังหวะที่รุ่งโรจน์ติดต่อประสานพบปะเจรจาอะไรเมื่อดีอะไรมันก็ติดต่อได้อะไรก็ประสบความสำเร็จจึงต้องบ้างานไงคิดแล้วทำอย่าหยุดคิดต่อมาดาวการเงินตอนนี้ดาวการเงินโคจรเล็งชะตามีตำแหน่งเป็นจุลจักรจึงแปลว่ายิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งงานเยอะยิ่งเงินมาก เงินแยะงานเยอะเงินแยะดีเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้บ้างานหาเงินเก่งได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ
คนเรามันจะปังนะเนี่ยออกมาอีกแล้วเนี่ย
ก็มันต้องบ้างานใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสแค่เรื่องงาน
ใช่ ใช่เราโฟกัสแค่เรื่องงานเราอยากทำงานจะทำงานให้แบบเต็ม steam เลย
บ้างานหาเงินเก่ง
ต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราอ่ะจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองจริงๆว่าแบบ goal ในชีวิตเป็นยังไงอีก5 ปี10 ปีอะไรเงี้ยเราก็แบบ plan ไว้ค่ะ
ก็เลยโฟกัสแต่เรื่องเต้นอยู่ใน TikTok
ไม่มันก็เป็นเรื่องการทำงานไงพี่ลิง
จริงไหมเอาลง
TikTok นี่ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งในการทำงานของแบบว่าเราดารานะในการที่ลงคลิปแต่ละคลิปเราก็ต้องมีการคิด
เออ ใช่ใช่ ใช่ คิดก่อนใช่ใช่
create ก่อนใช่ไหมว่าเราจะทำอะไรยังไงมีวางแผน
ใช่ค่ะเราต้องทำในแบบเราทำในแบบ
สมมติอันไหนหนูดูไงว่าอันไหนมันจะต้องแบบคลิปนี้แล้วหนูถึงจะเต้นหนูถึงจะร้องเนี่ย
ใช่เพลงที่เรารู้สึกว่าเราเต้นแล้วเราจะสามารถ เอาอะไรออกของตัวเองออกมาได้
ต้องเป็นแนวไหน
โชว์ให้เด็กๆมันดูสักนิดหนึ่ง
เนี่ยเขาแบบมีความเซ็กซี่น่ารักปนอยู่ในตัว
ไม่ คือปกติหนูเต้นในห้องน้ำที่บ้าน
ไอ้ที่เห็นเนี่ยคือ
อันนี้คือครั้งแรกที่เต้นต่อหน้าทุกคนขนาดนี้ใช่ใช่
ต่อ หน้าสาธารณชน ไม่แล้วก็เต้นแบบดูแบบว่า
กำลังน่ารักกำลังดีโอ้แต่ยังไม่ใช่ของจริงเพราะว่าถ้าพิกซี่เขาต้องมี3คนค่ะ
อ๋อเหรอ
นี่ไงมาไหม
ไม่ค่ะ
สักท่อนไหมคะ
อันนี้พิกซี่ อันนี้น่าจะพิกเซลแล้ว
พิกเซลเบส
เบ ส
ติชามา
พิซ่า เออ เฮ้ยอันนั้นรักขอบคุณนะขอบคุณสาวๆ
ให้สาวๆเต้นด้วยกันแล้วมันน่าดูจริงๆ ตอนนี้ก็บ้างานเต็มที่เพราะว่าละครก็มี
ใช่ค่ะ
on air อยู่ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
โลกหมุนรอบ
ถูกต้องค่ะโลกหมุนรอบเธอแล้วก็รอ on air 3เรื่อง
หา
3 เรื่องเธอแบ่งเวลายังไงคะ3 เรื่อง
ก็แบ่งได้ค่ะถ้าเราไม่มีแฟน
อ๋อ ก็มีโลกหมุนรอบเธอแล้วก็ยังมีอีก3เรื่องให้ได้
เอา
ใช่ค่ะ
ติดตามกันเร็วๆนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะเร็วๆนี้ค่ะถ่ายเสร็จแล้วรอ
ถ่ายเสร็จแล้ว
on air อย่างเดียว
ถ่ายเสร็จแล้วหมดทั้ง 3เรื่องเหรอ
ใช่ค่ะ
คุณพระ
ก็คือปีที่แล้วอ่ะหนูทำงาน7วัน ทั้งปีเลย
แต่ดูวันนี้เขาก็ดูสวยขึ้นกว่าเมื่อวานอีกนะ
เมื่อวานก็ดูสวยดี
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานนี่ไม่ได้ร้องเพลงนะอันนี้ไม่ได้ร้องเพลงนะ
ข้อนี้ค่ะไม่มีคนตอบถูกเลยค่ะ
ครับผมมาดูข้อหน้านะครับจะถูกหรือผิดสักครู่
เฟซเป็นคนที่เจอคนมากหน้าหลายตามากอาจจะแอบชอบกัน
ไม่คิดว่าแบบถ้าเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีแอบชอบกันบ้างในกลุ่มอะไรเงี้ย
มีเพื่อนที่แอบชอบเพื่อน
วัยฮอร์โมนพุ่งพล่าน
ใช่
ผมเริ่มคิดแล้วว่าอาจจะไม่ชอบเพื่อนครับ
ทำไม
ชอบพี่ได้ไหมครับ
ทำไม
ชอบพี่ได้ไหมครับ
โอ๊ย เราอะพูดเล่นนะ แต่คนแก่เนี่ยเขา
ใช่กันเลยบอกเดี๋ยวคนแก่แล้วเอาจริงอะเยอะ
การแอบรักเห็นเมื่อพบหน้าเหมือนได้คบหากันมาหลายชาติภพราศีที่ในช่วงนี้ แอบรักเพื่อน